สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ และเด็กเอ๋ยเด็กเลวในสัปดาห์นี้ครับ เราอยู่กับองค์กรที่มาจากสองโรงเรียนยักษ์ใหญ่แห่งจังหวัดชลบุรีฮะ เขาเป็นทั้งโรงเรียนชายล้วนและหญิงล้วนครับ ประจำจังหวัดชลเลยก็ว่าได้ฮะ เราอยู่กับแขกรับเชิญทั้งสามท่านนะครับ คุณพัมกิน คุณพิงค์ และคุณยีน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างฮะ
อากาศร้อนนะเป็นเดือนมันมันไม่ใช่เดือนเมษาแล้วนี่หว่าแต่ก็อากาศยังร้อนอยู่ดี
อืม ครับ ดีฮะ คุณพิงค์ คุณยีน สบายดีนะครับ
สบายดีครับผม
สบายดีค่ะ
อ่ะ กลับเข้าสู่เรื่ององค์กรเลยดีกว่าฮะ องค์กรนี้มีชื่อว่าชนราษฎร์ เออ เล่าถึงองค์กรให้ฟังหน่อยครับ
เอ่อชนราษฎร์เนี่ยจุดเริ่มต้นมันเกิดจากที่เราแล้วก็น้องพิงค์อ่ะได้มีโอกาสทำงานร่วมกันตอนจัดม็อบ
อืม
คนชนไม่ทนอีกแล้วที่แหลมแท่นคือต้องเท้าความก่อนว่าตอนนั้นเนี่ยเป็นตอนที่แฟลชม็อบกำลังบูมทั่วประเทศเพราะว่าเชื้อไฟจากการที่พรรคอนาคตใหม่โดนยุบอย่างไม่เป็นธรรมเนาะ
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็เลยมีแฟลชม็อบเกิดขึ้นทั่วเลยเหมือนแบบเป็นไฟลามทุ่งแล้วมันก็ทำให้มีองค์กรนักเรียนจากโรงเรียนต่างๆอ่ะมีการก่อตั้งขึ้นมาเหมือนกัน
อืม อืม
ทำให้เราแล้วก็น้องพิงอ่ะที่แบบเป็นนักเรียนที่เพื่อนๆในโรงเรียนก็มีความตื่นตัวทางการเมืองสูงอืมก็เลยแบบว่ารวมตัวกันเป็นชนราษฎร์ที่แบบรวมตัวแทนนักเรียนจากทั้งชนหญิงก็คือชนวิญญาณกูลแล้วก็ชนชายก็คือชนราษฎรอำรุงมาด้วยกัน
อืม และพิงค์กับพัมกินรู้จักกันได้ไงฮะ
คือเหมือนว่าตอนนั้นที่มันมีแบบกระแสเหมือนแบบไฟลามทุ่งเลย
อืม
มันก็เลยเหมือนกับว่าอืมแล้วทำไมจังหวัดเราอะถึงถึงยังไม่มีสักทียังไม่มีคนเป็นเริ่มต้นทำสักทีเราก็เลยตัดสินใจเหมือนแบบเพราะว่า Twitter นี่แบบเป็นอะไรที่กระแสทางการเมืองแบบแรงอะไรเงี้ยว่าเอออยากจะจัดม็อบนะแบบมีใครสนใจมาช่วยหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ทำพี่เขาก็แบบทักเข้ามาว่าเออเขาเคยทำงานตรงนี้แบบเคยทำอันนี้มาก่อนก็อยากจะเข้ามาช่วยก็เลยเริ่มเป็นม็อบเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา
อ่า ก็คือเราหาแนวร่วมจาก Twitter ว่างั้นแหละ ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
ก็เลยได้รู้จักกัน
ใช่ค่ะ
อ่ะ แล้วยีนล่ะครับ ยีนเข้ามาในช่วงไหนเอ่ย
เข้ามาในช่วงที่เอ่อชนชายกำลังจะมีเวทีพอดีครับ คือคล้ายๆเป็น free speech เหมือนว่าฝั่งชนหญิงเนี่ยเริ่มมีแรงกระเพื่อมในระดับหนึ่งแล้ว
วิธี
แต่ในชนชายมันมันก็มีเหมือนกัน แต่ว่าอยู่ในระดับที่มันยังน้อยกว่ามาก แล้วก็จะช่วงนั้นน่าจะเป็นช่วงแรกๆที่ กำลังจะมีเวทีเนี่ยแหละ เราก็เลยแบบ เข้ามาช่วยทำอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ได้มารู้จักกัน แล้วก็มารู้จักคนในชนราษฎร์ทั้งหมดครับผมประมาณนี้ครับ
เวทีที่ว่าเนี่ยฮะมันมันจัดขึ้นประมาณช่วงไหน
ช่วง
ตอนนั้นน่าจะเป็นช่วงที่มีฉีดน้ำแรกๆป่ะครับ
ช่วงไหนวะ
ที่เริ่มเห็นการใช้กำลังของฝ่ายรัฐหรือเปล่าผมจำไม่ค่อยได้
อ๋อคือเวทีที่ว่าเนี่ยก็คือเป็นเหมือนกับ เวทีที่ ให้พื้นที่ นักเรียนเยาวชนหรือใดๆก็ตาม ได้มีสิทธิ์จะออกมาพูดบ้างใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
โอเคนั่นก็เลยเป็นการเข้ามาของยีนที่มาร่วมกับ ทางฝั่งชนหญิงโอเค น่าสนใจฮะอ่ะแล้วทำไมเราถึงเริ่มสนใจเรื่องนี้เออทำไมเราถึงเริ่มสนใจเรื่องการเมือง
จริงๆมันน่าจะเป็นจากที่บ้านเราเนี่ยเมื่อก่อนเป็นเสื้อแดงด้วยแล้ว
อืม
สมัยที่เราอยู่ประถมอย่างเงี้ยก็ตอนที่มันมีกระแสเรื่องแบบเสื้อเหลืองเสื้อแดงอะคนส่วนใหญ่นะตอนนั้นนะก็จะเป็นฝั่งเสื้อเหลืองเป็นฝั่งกปปส แล้วคือเหมือนเราก็อย่างในห้องเรียนอย่างเงี้ยคุณครูก็เป็นเพื่อนรอบข้างผู้ปกครองพ่อแม่ที่บ้านก็เป็นกปปสอะไรเงี้ย
อืม อืม
ทุกคนแบบมีกระแสรักแบบในหลวงคนจะต้องสวมเสื้อสีเหลืองหรือว่าอะไรต่างๆนานา แต่ว่าเราอะเหมือนตอนนั้นเราไม่กล้าพูดเราพูดไม่ได้ด้วยซ้ำเราแทบจะไม่กล้าพูดแบบพูดเลยว่าเออบ้านเราแบบเสื้อแดงนะไอ้งู้นอย่างเงี้ยคือเหมือนเราก็เอออไปจนจนพอมาถึงจุดจุดหนึ่งที่รัฐบาลประยุทธ์เข้ามาแล้วมันเห็นปัญหาหลายๆอย่างอย่างแบบ
อืม อืม
ช่วงที่เขาเข้ามาเราแบบยังเด็กมากประมาณป หก อย่างเงี้ยที่จะต้องมีการท่องค่านิยมสิบสองประการเพิ่มเข้ามาหรือว่าแทนที่เราจะแบบตื่นเช้าได้มาดูการ์ตูนอ่ะก็จะต้องมีรายการคสชมาคั่นก่อนเราถึงจะได้ดูการ์ตูนมันก็เลยแบบทำให้เราตั้งคำถามว่าเออการที่เขาเข้ามาตรงเนี้ยมัน มันทำให้อิสรภาพในในด้านต่างๆของเรามันหายไปหรือเปล่าแล้วแบบทำไมเราถึงจะต้องกลัวที่จะต้องแสดงออกหรือพูดอะไรออกไปเพื่อนๆก็เหมือนแบบตั้งคำถามว่าเอ้ยทำไมเราไม่เรียกว่าคุณประยุทธ์ท่านประยุทธ์หรือว่าแบบที่คนคนอื่นเขาเรียกกันอะไรเงี้ย
อืม
เรากล้าเรียกว่าบิ๊กตู่แบบตามที่หัวข่าวพาดได้ยังไงก็รู้สึกว่าอืมทำไมถึงแบบจะพูดไม่ได้แล้วพอเหมือนได้แบบไปศึกษาจริงๆได้ได้ไปเรียนรู้มากขึ้นก็รู้สึกว่าเออเขาที่เขาเข้ามามันแบบไม่ถูกนะหรือว่ามันทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันแบบ มันดูเป็นแบบดิสโทเปียมากขึ้นในประเทศไทยอะไรเงี้ยก็เลยหันมา สนใจแล้วก็ศึกษาด้านนี้จริงๆ
อืม
ประมาณนั้น
คือว่าง่ายๆแหละคือโดยโดยโดยส่วนตัวพิงค์เองเนี่ยพิงค์เห็นขั้วการเมืองทั้งสองฝั่งเนี่ยตั้งแต่ตั้งแต่ยังเด็กอยู่แล้วว่าง่ายๆก็คือในช่วงการเติบโตก็จะมีเรื่องของม็อบของกปปส ต่างๆนานาใช่ไหมฮะแต่ว่าเอ่อทาง่ฝั่งบ้านคุณพิงค์ก็เหมือนจะจะเชื่อในในแนวคิดทางการเมืองอีกฝั่งหนึ่งที่ไม่ตรงกับอีกฝั่งหนึ่งก็เลยเป็นจุดที่ทำให้พิงค์เนี่ยเริ่มสนใจจน
ใช ใช่ ใช่
ไปเจอ บิ๊กตู่หรือว่าจนการเข้ามาของคุณประยุทธ์จึงทำให้เราตั้งคำถามกับสิ่งนี้มากยิ่งขึ้นว่าเฮ้ยที่มันเป็นมาและเป็นไปอย่างเงี้ยมันเพราะอะไรเออน่าสนใจดีฮะอ่ะแล้วคุณยีนอะไรครับ
ของผม ของผมเนี่ยต้องย้อนไปตอนเด็กๆเลยครับ คือแถวบ้านผมจะมีคนที่ผมสนิทมากๆ คือเป็นคุณตาคนหนึ่งที่แบบเหมือนเขาเลี้ยงผมมาตั้งแต่เด็กๆ แต่ว่าไม่ได้เป็นญาติทางสายเลือดกันนะครับผม คือเขาเป็นเหมือนนักการเมืองท้องถิ่น เป็นสธอะครับผมสมาชิกเทศบาลเมือง
อืม
แล้วผมก็เคยไปหาเสียงกับเขาบ่อยครั้ง แล้วเราก็เลยแบบได้เห็น การเป็นอยู่ของคนในชุมชนเยอะมาก แล้วพอ ตาเขาเป็นนักการเมืองด้วยเขาก็จะมาอธิบายหลายๆเรื่องให้เราฟังอย่างเช่นอ่ะพรรคนี้เป็นยังไงพรรคนี้เป็นยังไง เหมือนเราได้รับเรื่องเหล่านี้มาตั้งแต่เด็กๆแล้ว แล้วเราก็ฝังใจมาตลอดว่าเอออยากให้ แถวบ้านเราเนี่ยที่เราไปเห็นชีวิตของคนแย่ๆเหล่านั้นน่ะอยากให้มันพัฒนาขึ้นไปมันดีกว่านี้ได้ไหมทำไมเวลาเราไปเที่ยวญี่ปุ่นเราถึงไม่เจอคนอย่างนี้เลยทั้งๆที่เราก็เดินเที่ยว แบบเดินไปเจอทุกบ้านแล้วก็ไม่เคยเห็นใครที่ลำบากเหมือนคนไทย
อืม
แบบนี้เลยอะไรเงี้ยครับ
ครับ
แล้วเราก็สนใจเรื่องการเมืองมาตลอดแบบว่าฟังข่าวการเมืองดูพรรคนู้นพรรคนี้อ่านหนังสือกฎหมาย
อืม
แล้วพอมาเจอเรื่อง รัฐประหารครั้งแรกในชีวิตเลยก็เพิ่งคืออ่านในหนังสือมาเยอะแต่เพิ่งรู้ว่าความจริงมันเป็นอย่างเงี้ยเรื่องจริงๆพอมาอยู่ในยุคที่ มันมีรัฐประหารจริงๆมันแย่แบบนี้เลยนะทุกอย่างมันล่มจมหมดทุกอย่างมันจากที่มันกำลังศิวิไลซ์กำลังจะเจริญขึ้นกำลังจะพัฒนาขึ้นอยู่ๆมันก็เหมือนโดมิโนที่ล้มฟรับทีเดียวหมดเลย
อืม
เราก็ไม่เห็นด้วยมากๆกับ รัฐประหารครั้งนั้นมันเลยจุดไฟในตัวผมว่าแบบเออทำไมวะรัฐประหารมันมันมันทำแล้วได้อะไรมันดียังไงหรอแล้วก็ รู้สึกไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลเนี้ยรัฐบาลชุดปัจจุบันเนี่ยครับมาตลอดเลยเพราะว่าเข้ามาในอำนาจแบบไม่ถูกต้อง
ครับ
อะไรแบบนี้แล้วก็ทำให้เรามีเหตุผลที่จะออกมาเรียกร้องอะไรบางอย่างละเพื่อที่จะทำให้ มันดีกว่านี้คือทุกวันนี้มันในความคิดผมนะมันมันยังไม่ดีพอที่จะทำให้ คนทั้งประเทศมันอยู่สุขสบายได้อะไรเงี้ยครับก็เลยออกมาเรียกร้องครับผม
อืม อ่า ฟังเนี่ยดูเหมือนครอบครัวยีนเองก็คือ อ่า เป็นนักการเมืองท้องถิ่นนั่นแหละ
ใช่
อ่า ก็อาจจะได้คุ้นภาพกับการหาเสียงหรือใดๆก็ตาม คุ้นภาพกับการลงพื้นที่ ยีนก็เลยบอกว่า
ใช่ครับ
อ่า เปรียบเทียบกับตอนที่ตัวเองเคยไปประเทศอื่นว่าแบบ เฮ้ย ทำไมมันไม่เป็นเหมือนประเทศเราเลย
อือฮึ
อันนั้นคือเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ยีนเริ่มสนใจเรื่อง การเมือง เรื่อง เรื่องการพัฒนาหรือใดๆก็ตาม อ่ะ
ใช่ครับ
จนมาถึงช่วงรัฐประหารครั้งล่าสุด
ครับผม
อ่า ในช่วงที่คุณประยุทธ์เข้ามา นั่นก็เลยเป็นจุดเหมือนกับจุดเปลี่ยนที่ทำให้ยีนนั้นสนใจเรื่องนี้มากยิ่งขึ้น
ใช่เลยครับ
โอเค เรื่องน่าสนใจอยู่ตรงนี้ฮะ ดูเหมือนหลายๆคนจะเริ่มสนใจการเมืองจากการเข้ามาของคุณประยุทธ์ แต่ว่าเราอยากรู้นิดนึงว่าอะไรเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เราลุกขึ้นมาพูดเรื่องเนี้ย เราเริ่มสนใจจากการเข้ามาของเขา และอะไรทำให้เราลุกขึ้นมาพูด อืม เริ่มที่พิงค์ก่อนก็ได้
เราขอตอบนะ
โอเค เริ่ม เริ่มที่พัมกินก็ได้ครับ
มันเป็นจุดที่ ทุกคนเมินเฉยกับสิ่งที่เกิดขึ้นมั้ง เหมือนทุกคนก็แค่ ศึกษาผ่านๆว่าแบบมันมี อะไรอย่างนี้เกิดขึ้น พูดกันเหมือนเรื่องขำๆ แต่ทั้งที่เจ็บมันมีคนที่เจ็บปวดจริงๆกับสิ่งที่เกิดขึ้นอะเรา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 รู้สึกว่าแบบ มันโหดร้ายมากเลยกับการที่ทุกคนมองว่าการเจ็บปวดของคนหนึ่งเนี่ยมันแบบเป็นแค่เรื่องที่เอามาสนทนาในวงกินข้าวแบบพูดแค่ แก้ให้ วงสนทนามันไม่เงียบอะอืม เราก็เลยแบบออกมา
เออ
take action กับเรื่องนี้มากขึ้น
เออ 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 น่าสนใจดีฮะ แล้วคุณพิงค์ล่ะครับ
ก็พอเราศึกษาไปเรื่อยๆแล้วก็อาจจะได้แบบได้เห็น insight ว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่การมีอยู่ของระบบระบบหนึ่งว่าผู้นำประเทศแล้วมันจะจบแค่นั้นเพราะว่าพอเรารู้ไปถึง ระบบที่มันเป็นระบบสถาบันพระมหากษัตริย์อะ เราก็ เราก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่แบบมันพูดไม่ได้อย่างอย่างบ้านเราที่เคยบอกว่าเป็นเสื้อแดงว่าชนะเขาก็ไม่เห็นด้วยกับประยุทธ์อยู่แล้วแต่ว่าเขายังมีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งในความเป็นจริงแล้วอะ ก็ไม่ใช่ที่ทุกคนที่จะแบบมีชุดข้อมูลนี้ว่าจริงๆแล้วสถาบันกับ การปกครองเขาเรียกว่า สถาบันความมั่นคงมันเกื้อหนุนกันอยู่ด้วยอะไรต่างๆหลายๆอย่างแล้วก็รู้สึกว่าหลายๆคนในชีวิตในชีวิตประจำวันจริงๆเขาไม่ได้รู้ในโซเชียลมันอาจจะแบบมีพลังเยอะมากทุกคนแบบตื่นรู้กันหมดแต่ว่า คนรอบตัวเราอ่ะเขาไม่กล้าพูดด้วยซ้ำหรือว่าจริงๆทุกคนก็น่าจะรู้ว่าอะไรเป็นอะไรแต่ ไม่ไม่ไม่กล้าที่จะพูดมากพอเรารู้สึกว่าพอมีคนไม่กล้าเราก็อยากจะเป็นคนที่กล้าที่จะออกมาพูดเรื่องนี้จะทำให้แบบข้อมูลชุดเนี้ยสเปรดออกไปทั่วๆกันแล้วแบบทุกคนรู้เหมือนเหมือนกันอะไรอย่างนี้
อืม ครับ อ่ะ ไปต่อที่ยีนครับ ยีนครับ อะไรเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้คุณลุกขึ้นมาเคลื่อนไหวครับ
<chuckles> ก็วันนั้นที่อย่างที่ผมบอกเลยครับ คือครั้งแรกๆที่รัฐใช้ความรุนแรงกับประชาชนด้วยการฉีดน้ำอะไรเงี้ยครับ คือตอนนั้นเห็นภาพแล้วรู้สึกว่ามันได้ขนาดนี้เลยเหรอ ทั้งที่ เขาเหล่านั้นก็ใช้ภาษีของเราอยู่ของพ่อแม่เราอยู่นะครับ
อืม
รถตรงนั้นก็เป็นภาษีของพ่อของแม่เราจ่ายแต่ ทำไม เขาถึงต้องฉีดคนที่กำลังให้ภาษีเขาอยู่ด้วยเพื่อปกป้องอะไรบางอย่างซึ่งไอ้ที่ปกป้องอะไรนั่นก็ไม่ได้มีเหตุผลมากพอที่จะต้องไปปกป้องขนาดนั้นนะครับผม
เหตุผลไม่พอที่ว่าเนี่ยคืออะไร เออ
คืออ่ะอย่างวันนั้นมันถ้าจำไม่ผิดมันคือที่ปทุมวันใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าแล้วผมจำได้ว่าอยู่ๆก็มีตำรวจ แทบจะเต็มชุดเลยก็คือมีโล่มีชุดเหมือนจะเอาไปออกรบเลยครับผม
ครับ
ยืนถือโล่กันเต็มเลย
อืม
ผมก็งงว่าข้างหลังนั้นมันมีอะไรทำไมต้องปกป้องขนาดนั้น คนที่คุณควรปกป้องคือคนที่อยู่ตรงข้ามโล่กับคุณก็คือประชาชนถูกไหมครับ
อืม
แต่ทำไมปืนฉีดน้ำของรถมันถึงหันไปที่ประชาชนล่ะ
อืม
นั่นแหละแล้วเหตุผลคืออะไรคือ เหตุผลมันก็แค่แบบต้องการให้คนกลับบ้านให้หมด
อืม
เพื่อรักษาภาพลักษณ์ของรัฐบาลไว้เหรออะไรอย่างเงี้ยครับก็ไม่เห็นด้วยตรงนี้เลยครับ
ครับ อะ นั่นแหละครับ
ครับผม
เราได้รู้ภูมิหลังคร่าวๆแล้วว่าเขาเริ่มสนใจเรื่องนี้จากอะไร เริ่มลุกขึ้นมาจุดเปลี่ยนที่เขาจะลุกขึ้นมาเคลื่อนไหวคืออะไร อ่ะ กลับไปสู่องค์กรดีกว่า นั่นแหละฮะ หลังจากที่เราเริ่มต้นและเริ่มตั้งองค์กรมาแล้ว เราตั้งองค์กรมาเนี่ย เพื่ออะไร เออ ใครจะตอบดีฮะ
จากแรงกระเพื่อมเรื่องม็อบที่เกิดขึ้นในสังคมตอนนั้นเนี่ยทำให้เราอ่ะอยากลุกมาสร้างแรงกระเพื่อมในสังคมจำลองที่เรียกตัวเองว่าโรงเรียนบ้าง ซึ่งหลักก็อยากจะให้ทุกคนที่ในใกล้ตัวเราอ่ะมาสนใจปัญหาในใกล้ตัวก่อนว่าอย่างแบบเรื่องปัญหาภายในการศึกษามาตั้งคำถามแล้วก็หาทางที่จะทำให้ปัญหามันถูกแก้ไปด้วยกันในฐานะที่เราเป็นนักเรียน
อืม
ประมาณนั้นค่ะ
ครับ โอเค ก็คือว่า มัน เราเริ่มทำองค์กรขึ้นมาเพื่ออยากจะปลูกฝังประชาธิปไตยหรือใดๆก็ตามแต่ในสังคมจำลองที่เรียกกันว่าโรงเรียนเนี่ยแหละ นั่นเลยเป็นจุดเริ่มต้น เป็นวัตถุประสงค์ของการ ของการเริ่มเคลื่อนไหวแล้วกัน ต่อให้เราจะเปลี่ยนการเมืองภาพใหญ่ไม่ได้ การเมืองภาพย่อยในโรงเรียนเนี่ย เราก็ยังอยากจะปรับเปลี่ยนหรือเปลี่ยนแปลงมันอยู่ดี อืม และแนวทางในปัจจุบันอะไรครับ
ใช่
เออ เราทำอะไรกันอยู่ เรายังไงกับมันบ้าง
เอ่อตอนนี้ของทางชนราษฎร์ฝั่งชนหญิงเนี่ยแบบว่ามีการจัดไฮไฮปาร์คที่เป็น free speech ที่เราเคยบอกไปแล้วก็ให้นักเรียนได้มาพูดใช่ไหมคะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยยังมีเรื่องใกล้ตัวอย่างประเด็นเฟมินิสต์ทำสมรสเท่าเทียมหรือว่าทำแท้งเสรีด้วยค่ะแต่ว่านอกจากไฮปาร์คที่นานๆทีจะจัดขึ้นแล้วเนี่ยทางกลุ่มเนี่ยก็มีกิจกรรมหลักๆของการแปะโปสเตอร์แสดงความคิดเห็นหรือว่าร้องเพลง
ครับ
Do You Hear the People Sing หลังเลิกแถวอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็เคยเป็นข่าวไปด้วยอืมด้วยความที่ชนหญิงอ่ะมีนักเรียนที่ตื่นตัวทางการเมืองสูงแล้วก็แบบเป็นจำนวนมากเป็นประมาณ
อืม
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของนักเรียนทั้งหมดเลยอ่ะมันทำให้เวลาที่เราจัดกิจกรรมอะไรขึ้นมาแล้วเนี่ยแบบมันประสบความสำเร็จได้ไม่ยากเลยมันเป็นความโชคดีของเราด้วยแหละมั้งที่แบบได้อยู่กับสังคมที่ตื่นรู้ขนาดนี้ทั้งที่การศึกษาแล้วก็สังคมข้างนอกอ่ะมันกดทับเรามากขนาดนั้น
เราคิดว่าอะไร อะไรทำให้เพื่อนและคนอื่นมาสนใจในเรื่องเดียวกับเราอะ เขามองเห็นอะไร
อืมเราพูดในมุมมองของความคิดเห็นของเราแล้วกันนะ
ครับ
เรารู้สึกว่าผู้หญิงอะด้วยความที่นอกจากการเมืองที่กดทับเราไว้แบบว่าคุกเขาเรียกว่าอะไรริดรอนสิทธิ์แล้วแล้วอะมันยังมีเรื่องของปีทะปิตาธิปไตยอยู่เรายิ่งปิตาธิปไตยที่แบบมันกดทับและเป็นปกติแล้วมันทำให้ผู้หญิงเนี่ยต้องแบกรับความกดดันหนึ่งแล้วจากการที่มีอะไรอย่างนั้นเกิดขึ้นอะมันก็ดันเป็นว่าเรามีรัฐบาลที่แบบแย่แล้วก็ทำให้ชีวิตเราแม่งแย่ไปมากกว่านั้นอีกอะมันทำให้แบบความโกรธแค้นของผู้หญิงอะมันก็เลยแบบมากขึ้นกว่า
อืม
เพศชายละมั้งอืม
อืม อ่ะ กลับไปทางฝั่งชนชายบ้าง เป็นยังไงบ้างฮะ
โอ้โห ของฝั่งชนชายมันยากกว่าชนหญิงในระดับหนึ่งครับ คือ ถ้าชนหญิงแบบตื่นตัวเพราะเรื่องของปิตาธิปไตยชนชายนึกออกไหมครับที่เป็นโรงเรียนชายล้วนซะส่วนใหญ่เนี่ยครับ
อืม
คือเหมือนว่าพอเป็นผู้ชายกันหมดแล้วในสังคมเป็นผู้ชายมันง่ายใช่ไหมครับเขาก็เลยไม่ได้สนใจเรื่องสิทธิของตัวเองมากเพราะว่าก็ฉันก็มีสิทธิอยู่แล้วอะไรประมาณเนี้ยครับ
อืม
ตอนนี้ก็เลยคือด้วยความที่มันมีคนในโรงเรียนเนี่ยนักเรียนเนี่ยครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมีคนอินถึงขั้นที่ต้องการออกมาเปลี่ยนแปลงให้เรื่องต่างๆมันดีขึ้นเนี่ยน้อยกว่ามากทางกลุ่มก็เลยดำเนินกิจกรรมต่างๆได้ยากครับเพราะว่าจำนวนคนที่ออกมาร่วมกิจกรรมกับเราเนี่ยน้อยมากถ้าเทียบกับจำนวนโรงเรียนเออขออภัยครับจำนวนนักเรียนทั้งโรงเรียน
อืม
สำหรับแนวทางในระยะสั้นหรือแนวทางปัจจุบันของเราก็ต้องกระจายแนวคิดก่อนครับกระจายแนวคิดการสนใจทางการเมืองและสิทธิส่วนบุคคลมากขึ้นให้ให้มากขึ้นเพื่อให้ทุกคนตระหนักว่าเออสิทธิของตัวเองมันมันสำคัญนะในสังคมเราเราก็มีสิทธิที่จะทำอันนี้อันนี้ได้เหมือนกัน
อืม
พยายามบอกทุกคนว่าเรื่องการเมืองมันไม่ใช่เรื่องไกลตัวนะก็ถ้าการเมืองดีชีวิตเราตอนนี้อนาคตก็จะดีขึ้นเราเลยมีเวที Free Speech มีกลุ่มไลน์ของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่จะแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารในโรงเรียนอยู่ตลอดเวลาอะไรประมาณนี้ครับผม
อืม ว่าอยากรู้นิดนึงว่าแบบคนอื่นเขาก็มองว่าเฮ้ยการเป็นผู้ชายน่ะมันง่ายมันไม่เห็นจะต้องเรียกร้องอะไรเลยสิทธิ์ฉันก็มีอยู่แล้วอะไรเงี้ยอะไรทำให้ยีนลุกขึ้นมาแบบมาพูดอะเออ
<chuckles> คือบ้านผมอะเป็นผู้หญิงเสียส่วนใหญ่ครับ
ครับ
เราก็จะเห็นมาตลอดว่า อะ เรื่องง่าย ๆ เลยคือ ถ้าบ้านที่มีผู้หญิงนะครับ ผู้ จาน คำถามก็คือแล้วทำไมผู้ชายจะล้างจานที่ตัวเองกินข้าวเองอะไม่ได้ถูกไหมครับ
อืม
อันนั้นน่ะมัน มันฝังใจเรามาตั้งแต่เด็ก เราเห็นพี่สาวล้างจาน แล้วเราไม่ต้องล้างมาตั้งแต่เด็กอะ ใช่เราสบายครับ แต่เรารู้สึกว่าถ้าเราเป็นพี่สาวบ้างล่ะ แล้วเรื่องเนี้ยคือในชีวิตประจำวันของผู้หญิงมันไม่ได้มีเรื่องล้างจานอย่างเดียวที่ต้องมายอมผู้ชาย อย่างเงี้ยครับ
อืม
เราก็เลยรู้สึกว่า แล้วทำไมผู้หญิงต้องยอมผู้ชายด้วยวะ
อ่า
ก็มันก็เป็นคนเหมือนกันนึกออกไหมครับผม เรื่องเพศมันทำไมมันต้องมาตีความว่าคนนี้ต้องล้างจาน
อืม
คนนี้ไม่ต้องล้างจานจากเรื่องเพศด้วยอะไรประมาณเนี้ยครับ
อืม
ก็ไม่เห็นด้วยจากเรื่องเล็กๆอย่างเงี้ยครับ มันก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่า เออ เรื่องในสังคมหลายๆเรื่องมันก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน
อ่า
ใช่ครับ
อ่ะดูเหมือนว่าเรื่องเนี่ยแนวทางขององค์กรมันจะไม่ใช่แค่ประชาธิปไตยเผด็จการแล้วแต่ว่าเรารู้สึกมันจะเป็นเรื่องของคนเท่ากันเสียมากกว่าใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
อ่ะนะฮะเราคุยถึงแนวทางในปัจจุบันแล้วและในอนาคตล่ะฮะเรามองตัวชนราษฎร์นี้เป็นอะไรเออเรามองมันจะเติบโตไปในแง่ไหนหรือว่ามันจะสิ้นสุดหรือผลสำเร็จของมันคืออะไร
อ่า จริงๆอ่ะในอนาคตเนี่ยเรามีแผนแน่นอนถึงกับเกี่ยวกับเรื่องเอ่อผ้าอนามัยฟรีหรือว่าสวัสดิการผ้าอนามัยอะเนาะเพราะว่า เราเนี่ยอยากให้แบบ ผู้หญิงเนี่ยได้เข้าถึงสวัสดิการที่ควรจะเป็นอย่างจริงๆแบบในชีวิตประจำวัน แต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ยากในกระทั่งการเมืองในระดับเล็กๆอย่างโรงเรียน คือเพราะว่า
อืม
กลุ่มชนราษฎร์เนี่ยเป็นกลุ่มที่ที่ดูค่อนข้างจะหัวรุนแรงในแบบ perspective ของผู้ของผู้ใหญ่เนาะ
อืม
แถมฝ่ายบริหารเราเนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่จะแบบกลัวพวกระดับสูงๆอ่ะมาวอลแวร์หรือว่ามาโทรหาว่าเฮ้ยนักเรียนทำอะไรกลุ่มนี้ทำอะไรออกข่าวนะอะไรอย่างเงี้ยอืม มันทำให้จริงๆแล้วเนี่ยแผน
อืม
ผ้าอนามัยฟรีของเราเนี่ยที่ควรจะสำเร็จตั้งแต่เทอมที่แล้วเนี่ยจนถึงตอนเนี้ยก็ยังแบบไม่ได้เคลื่อนไหวไม่ได้คืบหน้าไปมากกว่าการที่เราแบบว่า ซื้อผ้าอนามัยมากองตั้งไว้แล้วก็รอแจกเลยอะ อืม
อืม อันนี้มันมันมันก็คือการแก้ปัญหาอย่างหนึ่งแหละ แต่ว่ามันก็คือการแก้ปัญหาที่เราพอเอื้อมถึงก็คือการซื้อมาแจกนั่นแหละ อันนี้โดยส่วนตัวเรามองเรามองการแก้ปัญหาเรื่องนี้ในระยะยาวยังไงอะ
คือเอาจริงๆแล้วแนวคิดเนี้ยมันมันเหมือนกับว่าเราก็พยายามที่จะแสดงให้เห็นว่าจริงๆแล้วผ้าอนามัยอ่ะมันควรที่จะเป็นสวัสดิการสำหรับผู้มีประจำเดือนทุกๆคน เอ่มรัฐบาลหรือว่าโรงเรียนสถานที่รัฐ ต่างๆสามารถที่จะ offer ผ้าอนามัย ให้ได้แบบมีผ้าอนามัยแจกฟรีอะไรเงี้ยเหมือนอย่างแบบในกรณีที่อาจจะเห็นบ่อยๆในวิชาสุขศึกษาที่จะมีถุงยางให้แจกฟรีอะไรเงี้ยเราก็อยากให้ผ้าอนามัยเกิด เกิดอะไรแบบนั้นบ้างประมาณนั้น
อ่า ก็คือว่าสุดท้ายแล้วเป้าหมายระยะยาวของเราก็คืออยากให้สิ่งนี้เนี่ยมันเป็นสวัสดิการที่ มันเป็นสิ่งที่รัฐบาลมองเห็นและเพ่งเล็งจะแก้ปัญหานี้อย่างจริงจังคืออาจจะมีสวัสดิการเหมือนการแจกถุงยางฟรีหรือใดๆก็ตามใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
โอเคฮะ น่าสนใจมากครับ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของ องค์กรที่มีชื่อว่าชนราษฎร์ครับ จากสองโรงเรียนดังนะฮะ จากจังหวัดชลบุรีฮะ ไม่ว่าจะเป็นชนหญิงชนชายครับ อ่ะ เราอยากให้ฝากอะไรทิ้งท้ายหน่อยเพื่ออาจจะเป็นแรงบันดาลใจเป็นกำลังใจในการลุกขึ้นมาต่อสู้หรือขับเคลื่อนเรื่องราวทางสังคมครับ จะเริ่มต้นที่ใครดี
พี่
อ่ะ เริ่มต้นที่ยีนก็ได้ครับ
อ่า เดี๋ยวพี่พี่เหรอครับ <chuckles> โอเคครับ ก็ผมคิดว่า ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่หรือเด็ก การเมืองก็ควรจะเอื้อให้กับทุกวัยทุกอายุอยู่แล้วอะครับ ฉะนั้นถ้ายังเป็นนักเรียนเป็นเด็กอยู่ แล้วคิดว่า เออ เราไม่ต้องทำอะไรก็ได้ เดี๋ยวผู้ใหญ่ทำเอง ก็อย่าไปคิดอย่างนั้นนะครับ ขอให้ ติดตามข่าวสารบ้านเมืองอยู่ตลอดเวลา แล้วดูอยู่ตลอดเวลาว่าพวกเรานักเรียนมีสิทธิข้อไหนที่ถูกริดรอนไปแล้วบ้าง แล้วก็ออกมาทำอะไรเพื่อที่จะปกป้องสิทธิของพวกเราและเพื่อนๆได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ขอฝากไว้ประมาณนี้ครับผมสำหรับผม
ก็อยากให้คนอื่นๆกล้าออกมาพูดกล้าออกมาแสดงออกแล้วก็กล้าที่จะตั้งคำถามกับความ ผิดปกติต่างๆที่เกิดขึ้นในในสังคมเราเนาะก็ไม่อยากจะให้ก้มหัวให้ระบบนี้อีกต่อไปแล้วนะคะก็อยากให้ทุกคน ออกมาสนใจ เรื่องนี้ด้วยกันค่ะ
ครับ พัมกินครับ
เออส่วนเราเรารู้สึกว่าจริงๆแล้วทุกคนน่ะ ก็จะมี อาจจะเห็นผ่านตาหรือว่ามีความรู้สึกลึกๆว่าสิ่งที่เป็นอยู่ตอนนี้มันไม่ดีหรือว่าแบบมันต้องแก้ไขแต่ด้วยภาระหน้าที่หรือว่า สิ่งแวดล้อมที่อาจจะกดดันเราที่ทำให้เราแบบไม่สามารถที่จะทำทุกอย่างที่ที่ต้องการที่จะทำได้อะแต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่น่าเจ็บปวดใช่ไหม แต่ถ้าเกิดเราลองนึกว่า เราเนี่ยที่ต้องเจ็บปวดอย่างเงี้ยแล้วอะแต่คนที่อยู่ข้างหลังเราอะคนที่จะเป็น คนที่เรารักต่อจากเนี้ยไม่ว่าจะเป็นลูกเราหรือว่าหลานเราหรือว่า อาจจะเป็น พ่อแม่เราที่เขาจะต้องเจ็บปวดอย่างเงี้ยเหมือนกันอะมันก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้าใช่ไหมคะใช่ไหมคะแล้วก็รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเราแบบยังเอาแต่ ปกป้องความ comfortable ของตัวเองอยู่อย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ ไม่มีอะไรดีขึ้นไปมากกว่านี้อืม
อืม
ก็เลยอยากให้แบบเราออกจาก comfort zone แล้วก็มาพัฒนาประเทศนี้ไปด้วยกัน
อืม เอาล่ะครับ และเรื่องราวทั้งหมดนั้นก็คือเรื่องราวจากองค์กรที่มีชื่อว่าชนราษฎร์ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังเด็กเอ๋ยเด็กเลวในสัปดาห์นี้ฮะ และสัปดาห์หน้าเราจะไปคุยกับใครก็ฝากคุณผู้ฟังให้ติดตามด้วยครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เลยค่ะ
ผู้ใหญ่สมัยชาติพัฒนารวมจับมือเด็กพาชาติไทยเจริญ ผู้ใหญ่เอ้ยผู้ใหญ่ดี ต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน ผู้ใหญ่เอ้ยผู้ใหญ่ดี ต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน